มันอยู่ทุกที่ เราจะไม่เจอไม่ได้ แต่เราต้องทำใจเราไงเราต้องรู้ด้วยปัญญาว่าอ๋อนั่นมันก็หน้าที่ของมัน พอถึงมองให้พวกเรามองเห็นทุกอย่างเป็นหน้าที่หมดเลย เป็นธรรมหมดเลย เข้าใจยัง แล้วก็ยอมรับมันเข้าใจมัน
สาธุ
ให้เหนือกว่ามัน
นิมนต์หลวงพ่อนั่งได้ครับ
จิตที่เหนือกว่ามันต่างหากที่จะทำให้เรามีความสงบถูกไหมล่ะทีเนี้ย นี่แหละพระอริยะทั้งหลายทั้งเหนือสุขเหนือทุกข์ได้ ว่าทำจิตที่เหนือมัน นอกจากการตรัสรู้แล้วนี่จิตปกติก็ต้องเหนือมันด้วย เพราะการเกิดปัญญาเนี่ยมันจะรู้เท่าทันกิเลสตัณหาถูกไหมอ่ะ มันก็เลยอยู่เหนือมันได้ทุกสภาวะ เพราะมันไม่มีเขาไม่มีเราอีก มันตัดสิ้นแล้วความเป็นเขาเป็นเรา เพราะฉะนั้นเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็เลยไม่มี มันก็เลยเป็นสิ่งเดียวกันหมดเลย รูปกับนาม มีแต่ธรรม ที่เราต้องทำ หน้าที่ที่เราต้องทำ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  มันก็เลยสนุกกับการกระทำมันไม่ได้มีความทุกข์กับการกระทำ เพราะเราไม่ทำด้วยกิเลสตัณหา ถ้าเราทำด้วยกิเลสตัณหาคำว่ากิเลสตัณหาคืออยากจะทำมัน เพราะมันเป็นของฉัน เข้าใจยัง แต่ถ้าเราทำเพื่อทำเนี่ย มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์ เพื่อเกื้อกูล ธรรมชาติทั้งหลายให้มันอยู่ร่วมกันได้ นั่นคือหน้าที่ที่เราต้องทำเห็นไหมมองออกไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นบุคคลแล้วเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาแล้วนี่ มันเป็นของฉัน พอเป็นของฉันมันก็เข้าข้างฉัน อยากให้มันทุกอย่างมันเป็นของฉันทั้งหมดเลย มองออกไหม มันก็ไปกีดกันของเขา มองออกไหมล่ะตรงเนี้ย พอมีฉันแล้วมันก็ต้องมีเธอธรรมดามีกูต้องมีมึงเป็นธรรมดาถูกไหมเพราะโลกธรรมมันเป็นเช่นนี้ พอถึงให้พวกเราเห็นโลกธรรมไงมันมีคู่เสมอ ในโลกเนี้ย โลกมนุษย์เนี่ย ไม่เกี่ยวข้างนอกข้างนอกมันเป็นเรื่องของปรมัตถ์อยู่แล้วถูกไหม มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว มันไม่มีดีไม่มีเลวอยู่แล้วข้างนอก มันมีหน้าที่มันเป็นอัพยากตธรรม คือธรรมที่เป็นกลางๆ เหมือนธรรมชาตินี่เป็นกลางไหมล่ะธรรมชาติเป็นกลางๆถูกไหม มันเป็นอัพยากตธรรมหมดเลย ทุกอย่างในโลกยกเว้นธรรมะดีธรรมะเลว พวกเราได้ยินฟังได้ฟังธรรมของพระเจ้าไหมล่ะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมาเห็นไหมพระองค์ตรัสอยู่สามธรรมเอง ธรรมที่เป็นกุศลหนึ่ง ธรรมที่เป็นอกุศลหนึ่งธรรมที่เป็นกลางกลางหนึ่ง สงสัยไหมล่ะพวกเราสงสัยไหมล่ะตรงเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยสงสัยถูกไหม พอเราเข้าใจธรรมปุ๊บมันหายสงสัยถูกไหม พ่อบอกพวกเราเสมอใช่ไหม มนุษย์ ทั้งหลายเนี่ย มีธรรมะดีกุศลธรรมกับอกุศลธรรม ที่ต้องเลือกที่ต้องพิจารณา ถูกไหมล่ะ ส่วนอภยากตาธรรม เป็นธรรมทั่วไปที่เป็นกลางธรรมถูกไหม อันไหนที่เป็นอยู่เช่นนั้นเองนั่นคือธรรมะ เป็นตถตา ความเป็นจริงมันอยู่เช่นนั้นเองหน้าที่ของมันเป็นอย่างนั้นเอง ดี ก็เป็นหน้าที่ แห่งความเจริญรุ่งเรือง ที่ใครทำแล้วเจริญรุ่งเรือง มีความสุขถูกไหม เลว บุคคลใดก็แล้วแต่กษัตริย์ธรรม ก็เป็นคนเลวเหมือนกัน ยาจกธรรมก็เป็นคนเลวเหมือนกัน ผลของมันก็คือความทุกข์ทั้งหมด เสื่อมทั้งหมดถูกไหม มองออกไหมล่ะ ทุกขติกับสุคติเห็นไหม มองออกไหมตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นก็มีแต่มนุษย์เท่านั้นน่ะ เนี่ยพ่อมองให้พวกเรามองเห็นนะมนุษย์นี่ เพราะมนุษย์เป็นผู้เลือกแดนเกิด เป็นผู้เลือกสมบัติหรือว่ามรดก เป็นผู้เลือกเผ่าพันธุ์ถูกไหม เป็นผู้เลือกที่อยู่ที่อาศัยใช่ไหม ที่พึ่งที่อาศัยของพวกเราแดนเกิดของพวกเรา ก็คือกรรม ดี หรือกรรมเลว ธรรมคือหน้าที่กรรมคือการกระทำ เพื่อให้สำเร็จ ในหน้าที่นั้นในธรรมนั้นถูกไหมล่ะ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ตรงพุทธเจ้าไหม
ตรงค่ะ
ตรงเป๊ะไหมล่ะ
เป๊ะค่ะ
ไม่ต้องที่ไหนก็ปฏิเสธไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังรวมทุกอย่างนี่ ให้เป็นหนึ่งเดียว เราไม่ใช่สร้างพระเจ้าขึ้นมานะ พระเจ้าของเราไม่มี เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถูกไหม เรามีสามรัตนตรัยเท่านั้นเองเป็นรัตนตรัยที่พวกเราควรยึดมั่นถือมั่นไว้ ยึดไว้ในใจนะ ศรัทธาเคารพ เชื่อฟัง มองออกมาล่ะ ยึดเป็นที่พึ่ง ไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นต้องอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่ พระองค์เองก็ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นถูกไหม มองออกมาเลยตรงนี้ ดูพวกเราพิจารณานะธรรมของพระเจ้าไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แต่พวกเราตีความไม่ออก เรายังไม่เห็นธรรมที่แท้จริงกัน คนทั่วโลกอ่ะ ที่จริงแล้วพระองค์มาเพื่อโปรดสัตว์โลกทั้งสามโลกถูกไหมล่ะ เพราะทั้งสามโลกก็มาจากคนใช่ไหม เข้าใจไหมตัวเนี้ย เปรตก็มาจากคนนรกก็มาจากคนเทวดาสวรรค์ก็มาจากคน มาจากมนุษย์ทั้งนั้นถูกปะล่ะ นี่แหละการจำแนกแยกสัตว์โลกออก มันก็เกิดตอนที่เราเป็นมนุษย์นี่แหละที่เราจะเลือกเดินมัน เลือกทางเดิน แม้แต่เราจะเข้านิพพาน ก็เราเป็นผู้เลือกเอง พระองค์ก็ชี้ทางนิพพานให้ถูกไหม มองออกมาล่ะ พระองค์ให้เห็นเป็นสัจธรรม คือความจริงล้วนๆเลย เห็นไหมให้เห็นความจริงยังไง สี่อย่างที่เป็นความจริงคือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคถูกไหมอริยสัจสี่ อริยสัจสี่หมายถึงว่าธรรมที่เป็นจริงที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ ทุกคนเกิดมาย่อมมีทุกข์เป็นธรรมดาถูกไหมล่ะ เห็นหรือยังนี่แหละเขาเรียกกองทุกข์ทั้งหมดเนี่ย ธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยทำให้คนเกิดขึ้นมาอยู่เนี่ย แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้บังคับนะ มองออกไหมล่ะ เพราะธรรมชาติเองก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองถูกไหม เหมือนสัตว์เดรัจฉานที่เกิดมาพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายที่เกิดมามันก็เป็นอยู่เช่นนั้นเอง มองออกไหมล่ะ พวกต้นไม้ใบหญ้ามันก็ได้ไม่ได้ร้องไห้งอแงเหมือนพวกเราได้ ถูกไหม เข้าใจจุดไหมล่ะ นี่ไอ้ที่ทุกข์มันเพราะจิตของเราต่างหาก ดูดีๆนะ ดูให้มันดีธรรมชาติมันก็อยู่ของมันเป็นเช่นนั้นเองแต่พวกเราไปยึดติดมัน ไปเกาะเกี่ยวยึดมั่นถือมั่นมัน ให้มันตามใจฉันนะทีเนี้ยมองออกไหมล่ะ เห็นความจริงไหม เรายึดมั่นถือมั่นมันให้มันเป็นไปตามที่ฉันต้องการต่างหาก นี่เราเรียกตัณหา ให้มันตามใจฉันเนี่ยเขาเรียกว่าตัณหาแหละทีเนี้ย ตัณหา มันก็นำมาซึ่งกิเลสถูกไหม คือเครื่องเศร้าหมองทั้งหมด ถ้าเราไม่มีตัณหาซะแล้วนี่มันก็จบเพราะมันเห็นตามความเป็นจริงเห็นไหมล่ะกิเลสเครื่องเศร้าหมองก็ไม่มี มองออกมาแล้วทีเนี้ย พยายามจับประเด็นให้มันถูกนะ ตอนนี้เรากำลัง สลัดกิเลสตัณหาของเราออกเพื่อให้จิตเราอยู่กลางก่อนเพื่อให้มันเกิดปัญญาก่อน ไม่ให้มันเข้าข้างตัวเอง เข้าสู่หลักของวิปัสสนากรรมฐานไง ที่เราเอากรรมบันดาล ปกติแล้วทุกอย่างก็กรรมบันดาลอยู่แล้วถูกไหม สัตว์โลกทั้งหลายนี่ มีกรรมเป็นผู้ลิขิตชีวิตอยู่แล้วถูกไหม มองออกไหมล่ะ มันมีหลักฐานยืนยันในพระไตรปิฎกนะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไง พระพุทธเจ้าของเราพูดเรื่องกรรมเป็นหลักถูกไหมล่ะให้เชื่อเรื่องกรรมเป็นหลักใช่ไหม มองออกไหม พวกเราดูดีๆนะ คนอื่นเข้ามาโจมตีเราก็ พูดไปตามธรรมถูกไหม ไม่ได้ขัดแย้งเขานะเราพูดแสดงธรรมตามธรรม นะที่บอกกรรมบันดาลก็พระเจ้าให้เชื่อกรรม เราก็เห็นตามความเป็นจริงว่ากรรมมันบันดาล เพียงแต่เรามาเปิด ทั้งสามภพภูมินี่ให้เข้าใจให้รู้แจ้งให้เห็นตามความเป็นจริงมัน เห็นแล้วก็ดับมัน ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นโน่นเป็นนี่ ทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดปัญญา มองออกไหมเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดจากกรรม นี่ บางทีบางครั้งนี่ คนนี่นะ มันมีพลังงานพิเศษที่ควบคุมอยู่ เห็นไหมมนตราก็สามารถควบคุมพวกเราได้เห็นไหม วิญญาณต่างๆก็สามารถควบคุมพวกเราได้ใช่ไหม อย่างเช่นพวกเข้าดงเข้าป่าใช่ไหม หนักไปทั้งตัว แต่วิทยาศาสตร์เขาไม่รู้เรื่อง หลักของวิทยาศาสตร์ก็ต้องไปหายามาให้กิน มองออกไหมล่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอายามารักษาไอ้พลังงานพวกนี้ อย่างพวกมนตรานี่ยามันแก้ไขไม่ได้อยู่แล้ว มันก็บรรเทาปวดแค่นั้นเองถูกไหม ไประงับประสาทเท่านั้นเองมองออกไหมตรงนี้ หลักความเป็นจริงมันมีอยู่นะ ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นไม่มีนะ เนี่ยที่พวกเรานี่ปรากฏกับพวกเราก็เห็นอยู่ชัดเจนเราต้องทำยังไงล่ะที่นี่ เราต้องเสริมพลังงานของเรา ถ้าเรารู้จักบาปบุญคุณโทษต่างๆเนี่ย มันก็เรื่องของพุทธศาสตร์คือบาปกับบุญเท่านั้นถูกไหมล่ะ เราก็ส่งบุญให้เขามันก็จบก็คลายถูกไหม ถ้าหลักของวิทยาศาสตร์เราก็จะเพิ่มพลังให้เรา เสริมสร้างสุขภาพของเราเองด้วยลมปราณที่ขับเคลื่อน ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายเราได้หรือว่าครอบงำระบบของเราได้เพราะจิตเราว่าง เห็นยัง พอจิตเราว่างปุ๊บอะไรก็ไม่สามารถที่ครอบงำเราได้เลย นี่แหละพุทธเจ้าถึงให้พวกเราเข้าสู่สุญญตา คือว่างจากกิเลสตัณหาว่างจากความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหมด นี่ เข้าสู่ความเป็นจริงมัน ที่ดั้งเดิมของมัน เห็นอย่างอะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้ที่นี่เพราะจิตเราว่าง ปกติจิตเราก็ว่างอยู่แล้วแต่กิเลสครอบงำเท่านั้นเองถูกไหม ตัณหาไปครอบงำเราพวกเราไว้ มันก็เลยทำให้เราคิดวุ่นวายสับสนยึดมั่นถือมั่นสิ่งโน้นสิ่งนี้ เหมือนเราปกติเราเป็นลูกคนนี้อยู่เนี่ย เรามาเจอผู้นี้เราก็นึกว่าคนนี้เป็นสามีภรรยาเราอย่างเงี้ย มันก็ยึดมั่นถือมั่น ทั้งที่เมื่อก่อนก็ไม่ใช่ถูกไหม มองเห็นไหมตรงเนี้ย คำว่ายึดมั่นถือมั่นว่าคือถือว่าเป็นของฉัน นั่นเขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น อยากได้เป็นของฉัน เข้าใจจุดไหมล่ะนี่แหละเขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นมันก็เลยทุกข์ไง เลยแบกทุกข์ มองเข้าใจนะ สมัยหนุ่มสาวสมัยเด็กเราไม่ได้มีอะไรถูกไหม มองออกไหม เมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆนี่พอแต่งงานกันปุ๊บยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นแฟนฉันใช่ไหม เป็นสามีภรรยาฉันใช่ไหม เมื่อก่อนไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลย เราเล่นหัวกันธรรมดา มองออกไหมล่ะ มันจะไปคุยกับใครมันจะไปไหนมันเรื่องของมันถูกไหม เพราะมันไม่ใช่ของฉันไง พอมันเป็นแฟนฉันแล้วนี่จบไหม ไปคุยกับใครก็หวงใช่ไหมหึงใช่ไหม นั่นแหละก็เรียกความทุกข์มันครอบงำแล้วเพราะการยึดมั่นถือมั่น มันมีสัญญาเกิดขึ้นไง ว่าเป็นของฉัน มันมีความรู้เป็นของฉันไงวิญญาณมันเกิดขึ้นแล้ว เนี่ยบุคคลนี้เป็นของฉันน่ะ นะ เข้าใจจุดนี้เด้อ เพราะฉะนั้นเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อสลัดตัดทิ้ง ขอให้รู้ความจริงว่าในโลกนี้มีธรรมะดีกับธรรมะเลวเท่านั้นเอง ธรรมะดีเนี่ย เป็นพระธรรม เพราะถึงพยายาม ใส่ปริศนาธรรมให้พวกเรารู้ไง ธรรมะคือหน้าที่ ความดีคือพระธรรม ความดีก็เป็นธรรมถูกไหม แต่เพิ่มพระธรรมขึ้นมาเพราะเป็นความดี มองออกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าทุกพระองค์ก็สอนให้ทำดีทั้งหมดถูกไหม ให้ละชั่วใช่ไหม ทำวินัยนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากถูกไหม ให้ละชั่วให้ทำดี ให้ทำจิตผ่องใสถูกไหมล่ะตามธรรมตามวินัยไหม ถ้าคนเดินแค่นี้ไม่ต้องไปหาศีล227 300 400หรอกถูกไหม ไม่ต้องอะไรมาครอบงำเราให้มันยุ่งยากถูกไหม อันไหนเลวเราไม่ทำใช่ไหม อันไหนดีเราก็ทำไปซะจบไหม ไม่มีใครตำหนิติเตียนคนทำดีนะ มองออกไหม เข้าใจจุดไหมล่ะ เพราะทำความดีแล้วมันเป็นประโยชน์กับตนเองแล้วก็คนอื่นถูกไหม เข้าใจจุดที่พ่อพูดไหม อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีทำไปเถิด ทำไป นะมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็คนอื่น แล้วก็ทำจิตของเราให้ผ่องใสขึ้น การทำจิตของเราให้ผ่องใสนั้น ก็คือละชั่ว เห็นไหม ละชั่วทำดีก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็อันเดียวกันนั่นแหละ ออกจากความโลภความโกรธความหลงเห็นไหมผ่องใสไหม ง่ายๆนะ พอซ้ำซากจำเจแต่เรื่องเดิมเพราะธรรมะมันไม่มีอะไรมันก็มีอยู่แค่นี้ พ่อจึงอยากจะฝากพวกเราไว้พ่อจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าพวกเราเข้าใจธรรมพวกเราก็เหมือนกับอยู่กับพ่อ เหมือนเราอยู่กับพระพุทธเจ้าถูกไหม พุทธเจ้าก็สอนแค่นี้ พุทธเจ้าทุกพระองค์ก็อย่างนี้ ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็มาสอนแค่นี้ แล้วท่านก็ใช้ชีวิตแบบพวกเรานี่แหละ ท่านก็ไม่ได้เหาะไปฉันอาหารบนอากาศเด้ ท่านก็ออกเบิร์บิณฑบาตเหมือนกันถูกไหม ท่านทำตัวเป็นเหมือนขอทานใช่ไหมแต่ท่านไม่ได้หวั่นไหวเพราะท่านมองว่าท่านโปรด ท่านจะฉันก็ได้ไม่ฉันก็ได้ เพราะท่านสงบแล้วเย็นแล้วถูกไหม มองออกไหมตรงเนี้ย ท่านก็ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดานี่แหละ ยิ่งสบายกว่าคนธรรมดาเพราะอะไรเพราะมันมีไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงไง มันไม่ได้อยากได้อะไร มันก็เลยกลายเป็นผู้ให้ไปที่ไหนก็ร่มเย็นเขาถึงบอกว่าพระอริยะไปอยู่ที่ไหนร่มเย็นที่นั่นถูกไหม ได้ยินได้ฟังไหมอย่างเงี้ย พระอริยะพุทธะทั้งหลายมหาพุทธะทั้งหลายไปอยู่ที่ไหนที่นั่นจะสงบร่มเย็นหมดทำไมสงบก็เขาให้อย่างเดียวท่านเป็นผู้ให้อย่างเดียวท่านไม่เป็นผู้รับนี่ถูกไหม พอท่านให้ปุ๊บ ประชาชนทั้งหลายก็หลั่งไหลเข้ามาให้เหมือนกันถูกไหม มองออกไหมล่ะ พวกเราต้องเข้าใจได้ตรงนี้ การสร้าง ความสู่อริยะอะไรต่างๆก็ต้องคือแบบนี้ มหาพุทธะทั้งหลายที่เกิดขึ้นก็อย่างนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราต่างหากเนี่ยการสร้างสันติภาพก็คือสร้างตัวเรานี่แหละ ให้เกิดความสงบร่มเย็นที่บอกว่าเราปลอดโรคเมื่อไหร่โอเคกายเราก็ไม่โดนเบียดเบียนด้วยไวรัสต่างๆเชื้อโรคต่างๆถูกไหม เพราะเรารักษามันได้นั่นแหละคือความสงบร่มเย็น นะทางกายของเรา แล้วเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นคนอื่นก็ไม่ทำร้ายเราถูกไหมล่ะเราอยู่กับธรรมะไง ส่วนจิตใจของเราก็ทำให้มันผ่องใสขึ้น ให้มันออกจากความโลภความโกรธความหลงมันก็เข้าสู่นิพพานที่เป็นนิรันดร เราไม่เวียนว่ายตายเกิดก็เพราะเราไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง แค่นี้เอง เพราะมองว่าพวกเราต้องทำได้ คือตายก่อนตายให้ได้นะ พิจารณาให้ดีนะลูกเด้อ ก่อนที่พวกเราจะจากไปก็ให้มันได้อะไรสักอย่าง เข้าใจในธรรมของพุทธเจ้าของเรา เพราะมันเป็นอันเดียวกันหมดไง มันมองเห็นสิ่งเดียวกันหมดเลยไม่มีความแตกต่างในพุทธศาสนา นี่ไม่เหมือนลัทธิอื่นไม่เหมือนศาสนาอื่นนะ เข้าใจนะเพียงแต่ตอนนี้มาเข้ามาแยกลัทธิ ก็เพราะครูบาอาจารย์เนี่ย ได้อย่างไรมาแล้วไม่ยอมรับกันนี่คือข้อผิดพลาดนะ ชาวพุทธทั้งหลายไม่ยอมรับกันเพราะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของฉันดีกว่า มองออกมาล่ะอาจารย์ฉันสอนดีกว่าง่ายกว่าถูกกว่า เห็นยัง มันกลายเป็นยึดมั่นถือมั่นอีกถูกไหม พ่อก็เลยปรับวิถีใหม่ใช่ไหมให้ทุกคนมีพระธรรมองค์เดียวกันคือความดีเห็นไหม ถ้ามีพระธรรมองค์เดียวกันคือความดีแล้วน้อมเอาปัญญาญาณเข้ามานี่ หรือว่าญาณที่มันเกิดขึ้นน้อมพระธรรมที่เป็นความดีทั้งหมดในจักรวาลนี้เข้ามาสู่จิตง่ายกว่าไหม
ง่าย
เพราะว่าเพราะคัมภีร์นั้นมันเขียนลอกมันเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหม พญามารสามารถที่จะพลิกแพลงได้ใช่ไหม พญามารจากไหนก็คนไง มันอิจฉาศาสนาพุทธมันก็ พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงซะก็จบไหม เพราะเขาไม่ใช่พระอรหันต์นี่ เขาเป็นด็อกเตอร์นี่ เข้าใจป่ะเขาพูดดีหน่อยทุกคนก็ไว้เนื้อเชื่อใจก็ให้เขาทำถูกไหมเขาเรียนมาเยอะเขาก็พลิกไปซะถูกไหมง่ายไหมอย่างเงี้ย คนก็ต้องไหลตามคัมภีร์ถูกไหม พระเจ้าไม่ให้เชื่อคัมภีร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระธรรมที่เป็นคำสั่งสอนของพระเจ้าทุกพระองค์นี่อันเดียวกันหมด เราน้อมองค์ไหนมาก็ได้ ถ้าเรามีบุญกรรมสัมพันธ์กับ พระพุทธเจ้าองค์ใดหรือว่าพระอรหันต์องค์ใดอยู่โอ้ย เดี๋ยวท่านก็โปรดเรา เพราะแต่ละยุคแต่ละสมัยเราเกิด ต่างกันมองออกไหม บางทีบางครั้งเราอาจจะรับใช้พระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ก็ได้ องค์นั้นอาจจะมาโปรดเราก็ได้ถูกไหม นั่นแหละคือธรรมญาณที่จะมา สู่จิตของเรา สายทอดทำให้ของพวกเราไง นี่ ต้องเข้าใจนะตรงนี้นี่เห็นไหมพระอรหันต์ทั่วไปนี่โอ้เคยอยู่กับพระพุทธเจ้าองค์นี้เคยอยู่กับองค์นี้องค์นี้แต่ยังไม่ตรัสรู้ไงแล้วก็มาตรัสรู้ตามองค์นี้เห็นยัง นี่คือการสะสมบ่มบารมีมานานนานนานเข้า นะแล้วทีนี้ของเราก็มานานแล้ว แล้วชาตินี้เราจะตรัสรู้ไม่ได้เหรอ เรามีธรรมะดีนะ ก็หวังว่าพวกเราคงตรัสรู้ทุกคนเนาะ <laughs> สาธุจัง